สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม การเมืองจิ๋วๆ หรือ Political Mess
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อย่างที่เห็นเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าดีไซเนอร์ไม่ใช่คนไทยนะ แต่ว่าผู้ที่ผลิตและจัดจำหน่ายเนี่ยก็เป็นสตูดิโอชั้นนำของประเทศไทยเลยนั่นคือ Wise Box นั่นเองนะครับ Wise Box เนี่ยอาจจะคุ้นๆกันดีมาจากเกม V Virus หรือ Killer ซึ่ง V Virus ตอนนี้ก็ Go Inter โด่งดังมากมายแล้วนะครับผม โดยที่เกมนี้ครับดีไซเนอร์คือ Daryl Show นั่นเอง ซึ่งเป็นดีไซเนอร์คนเดียวกับอ่า Mooncake Master หรือ Overbook อ่าซึ่งแบบทั้งสองเกมก็เป็น Puzzle ทั้งนั้นเลย เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกม puzzle เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเขาเป็นเจ้าพ่อ puzzle แห่งเอเชียเลยก็ว่าได้ เพราะเกม puzzle แต่ละอันของเขานี่ก็ปวดหัวใช่ย่อยนะครับ เกมนี้ก็ก็ตามนั้นเลยนะครับตามนั้นเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างครับผม Setup ก็ง่ายมากๆครับ เพียงแค่วางการ์ดเริ่มต้นไว้ที่กลางโต๊ะแบบนี้ แต่การเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีให้เลือกสองใบนะจะเรียกว่าเลือกเรียกว่าสุ่มดีกว่าทำให้บางทีก็จะเป็นอันนี้บางทีก็จะเป็นนั้น แล้วแต่อันนี้ผมสุ่มได้อันนี้นะครับ แล้วก็แจกการ์ดทั่วไปเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยคนละสองใบตามนี้เลยอันนี้เล่นสี่คนเนาะ อ่าพอเสร็จแล้วครับเราก็จะมาดูการ์ดในมือเราว่าเราได้อะไรบ้าง แล้วก็เริ่มการเลือกสีโดยเริ่มจากผู้เล่นคนแรกเอ้ยเขาอยากเป็นสีอะไร ซึ่งจะเลือกจากการ์ดในมือเราก็ได้แบบเฮ้ยเรามีสีนี้แล้วเราเลยอยากเป็นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าเวลาเลือกสีเสร็จปุ๊บให้เอาโทเค็นหาเสียงเนี่ยไปวางไว้ข้างหน้าเราให้เรารู้ว่าเราเป็นสีอะไรแค่นั้นเอง ส่วนตัวโทเค็นเนี่ย จะใช้แค่ตอนจบเกมเพื่อนับคะแนนเท่านั้นนั้นก็วางไว้ก่อนจะไปกังวลอะไรกับมันนะครับผม มาดูวิธีเล่นกันวิธีเล่นง่ายมาก ถึงตาเราจะลงการ์ดหนึ่งใบแล้วจั่วหนึ่งใบแค่นั้นเอง แต่เวลาลงเนี่ยเราจะต้องลงทับการ์ดที่เคยวางอยู่แล้วด้วยเราลงไปเพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้สีของเราเนี่ยอยู่เอติด รับรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม อย่างเช่นอย่างเช่นอ่า ผมแล้วกันสมมติตัวนี้ผมเล่นเป็นสีเขียวแล้วกันนี่สีเขียวถือปืนด้วยอย่างเท่นะครับ <laughs> อย่าโยงนะอย่าโยง ผมวางอันนี้แล้วกันป้างเห็นไหมเพราะอันนี้มันจะติดทั้งข้างล่างและข้างบนเลยนะครับ แต่อย่างที่เห็นบางทีมันก็จะมีคนอื่นมาติดด้วย หากติดกันสองคนเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูว่าใครติดเยอะกว่ากันคนนั้นจะได้แต้มไป ซึ่งใครติดอันนี้เยอะที่สุดจะได้สามแต้มเลย และในอนาคตเนี่ยมีคนมาวางให้มันกว้างกว่านี้เนี่ยแต้มก็เยอะกว่านี้ ส่วนนี้ก็หนึ่งแต้มนะครับผม โดยที่โดยที่ครับถ้าเกิดว่าไอตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขาเรียกนะ มันใหญ่มันใหญ่ได้แบบหรือสามช่องหรือมากกว่า แต่ถ้ามีสามช่องเงี้ย สมมุติอ่าถ้าเกิดว่าเท่ากันเนี่ยตัวเท่ากันให้ดูเครื่องหมายบวก ถ้าอย่างเงี้ยก็คือสีเขียวได้หนึ่งสีส้มได้ที่สองสีเขียวก็จะได้สามแต้มแล้วสีส้มจะได้ครึ่งหนึ่งปัดขึ้นก็ได้สองแต้มนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันมันมีแค่สองช่อง อ่าจะได้เฉพาะคนที่มากที่สุดนะครับคนเดียวนะครับไม่มีที่สองอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันไอ้นี่ มันเท่ากันคือนับตัวแล้วมีเครื่องหมายบวกเท่ากันหรือไม่มีเครื่องหมายบวกทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยก็จะได้เป็นที่สองทั้งคู่ก็คือได้ครึ่งหนึ่งปัดขึ้นทั้งคู่เลยเมื่อเล่นการ์ดเสร็จแล้วก็จั่วหนึ่งใบ อ่ากลัวสับสนนะครับเมื่อกี้ที่พูดไปคือให้เห็นภาพว่าเฮ้ยเราจะวางไว้เพื่ออะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนับแต้มเนี่ยแค่ตอนจบเกมทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะใหญ่ขึ้นหรืออาจจะมีคนล้อมเยอะขึ้นกว่านี้ก็ได้อัตราคนต่อไปคนนี้แล้วกันคนนี้เขาเอเล่นอะไรดีนะคนนี้เขาเล่นสมมติคนนี้เขาเล่นสีแดงแล้วกันนะครับสีแดงบอกกูขอมาไฟตรงนี้ด้วยป้างอ่าแต่อย่างที่เห็นเวลาวางปุ๊บเนี่ยเหมือนคนอื่นมันก็จะได้ สักอย่างด้วยนะครับอันนี้เสร็จแล้วเขาก็จะจั่วการ์ดไปหนึ่งใบก็จะมีสองใบในมือเสมออ่าทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องไม่ใช่แค่ดูแค่ตัวเองนะว่าเราติดอะไรเยอะขนาดไหนแต่มันต้องดูคนอื่นด้วยเราไปช่วยคนอื่นมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับตาสีนี้คนนี้เขาเป็นสีฟ้านะครับเขาบอกเอ๊ะตรงไหนดีว่าอ่ามาดูวิธีการวางเวลาการวางเนี่ยเราเราต้องวางทับอย่างน้อยหนึ่งช่องนะครับ ซึ่งช่องนั้นจะต้องเป็นช่องว่างหรือช่องสัญลักษณ์เดียวกับที่เราวางทับอย่างเช่น ผมวางงี้ได้เพราะว่าอันนี้กับอันนี้เป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะครับหรือวางงี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้กับอันนี้เป็นสัญลักษณ์เดียวกันอ่าผมอาจจะวาง สีฟ้าวางงี้ได้เออจะได้มาไฟตรงนี้นะครับตรงนี้มันอาจจะเป็นก้อนใหญ่เขาขอวางตรงนี้แล้วกันไม่ไม่เอาให้มันใหญ่ขึ้นดีกว่า นี่นะสีฟ้าได้มีสิทธิ์ลุ้นตรงนี้ด้วยแล้วก็ มีสิทธิ์ลุ้นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จั่วหนึ่งใบเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าการ์ดจะหมดพอการ์ดหมดปุ๊บเนี่ยก็ให้ดูว่านับแต้มที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าเฮ้ย ใครติดอะไรเยอะเท่าไหร่ความจริงเวลาเล่นมันจะกางเต็มโต๊ะเลยแล้วก็มันก็มีกลุ่มก้อนประชาธิปไตยเนี่ยหลายกลุ่มนะครับเราก็มาดูว่าสมมติตรงนี้มาดูก่อน อ่าเนี่ยสีเขียวเสมอกับสีแดงถูกไหมความจริงอ่ะมันเสมอกันหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางให้มันไม่เสมอดีกว่าจะได้จะได้แบบ อ่าสมมุติอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือสีแดงเยอะกว่านะครับสีแดงเยอะที่สุดซึ่งอันเนี้ยมันเกินสามอันมันสามหรือมากกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนับที่สองด้วยสีแดงวางไปก่อนเลยได้สี่แต้มนะครับแล้วก็ที่สองคือสีไล่ที่สองคือสีเขียวนั่นเองเพราะจริงสีเขียวฟ้าส้มเนี่ยมันเท่ากันถ้าเท่ากันให้ดูเครื่องหมายบวกสีเขียวมีเครื่องหมายบวกนะครับสีเขียวก็จะได้ครึ่งหนึ่งปัดขึ้นซึ่งครึ่งหนึ่งของสี่ก็คือสองแล้วก็จะวางไว้สองอันอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ทำเงี้ยกับทุกกลุ่มพอทำเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้มานับไอ้เครื่องหมายคะแนนเสียงนะครับว่าใครได้เยอะสุดคนที่ได้เยอะสุดก็จะชนะเกมนี้ไปนี่ก็คือเกมการเมืองจิ๋วๆ Political Mess นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูการ์ดคร่าวๆดีกว่าแล้วแล้วการ์ดก็ประมาณนี้เลยก็คือจะเป็นสีสองสีแล้วก็มีรัฐธรรมนูญสีสองสีรัฐธรรมนูญสีสองสีรัฐธรรมนูญนะครับก็อย่างที่บอกทำให้เวลาเราวางเนี่ยมันมีสีเราก็จริงแต่มันก็ดูสีฝั่งตรงข้ามด้วยเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงกับเกมนี้บ้างครับผม อย่างที่เห็นครับการเมืองจิ๋วๆนั้นเล่นได้ไม่ยากเลยนะครับสอนเล่นง่ายด้วยความจริงผมนี่ผมพยายามสอนให้ยาวแล้วความจริงมันสั้นคือมันสามารถสอนแบบแทบไม่ต้องสอนเลยวางแค่บอกวิธีจบแต้มแค่นั้นเองแล้วก็วิธีวางแค่นั้นเองนะครับผม นี่พูดเพลินจนเกือบลืมสปอนเซอร์นะครับความจริงคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับนั่นก็คือ Wise Box นั่นเองและ Board Game Academy นะครับผมอ่าเขาสปอนเซอร์คนเดียวแต่ผมให้สองสปอนเซอร์เลยนะครับเพราะเขาเป็นเจ้าของเจ้าของเดียวกันเรียกว่าเจ้าของเดียวกันดีกว่านะครับเราก็อยากจะพูดถึงว่าแล้วเนี่ยอยากได้เกมนี้ก็ลองติดต่อทาง Wise Box หรือ Board Game Academy ไปก็ได้ แต่ความจริงเดี๋ยวมันก็จะมีขายเกือบทุกร้านเลยนะครับ มาดูเรื่อง component ก่อนดีกว่า component เนี่ยเป็นการ์ดลินินนะครับ ความหนาดีนะครับ คู่มือดีนะครับ ก็ต่อให้มันพับมาแต่มันก็เป็นใบเดียวกลางอ่านง่ายๆ แล้วก็แข็งแรงไม่ใช่กระดาษบางๆ เป็นกระดาษหนาเลยนะครับ แต่โทเค็นเป็นเป็นกระดาษกระดาษเท่าการ์ดอะกระดาษเท่าการ์ดเลย เพราะว่าตอนแรกมามันจะเป็นการ์ดอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นรอยบุมาให้แล้วก็มากดออกได้นะครับ แล้วก็กล่องก็ตามที่เห็นเป็นกล่องง่อยมาก แต่แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งด่านะครับ อย่าพึ่งด่า ราคาคือราคาโหดว่าอ่าเหมือนเกมนี้น่าจะเป็นบอร์ดเกมที่ราคาต่ำต่ำกว่าคาริบาต่ำกว่าอะไรของสยามบอร์ดเกมอีก น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อย ประมาณนี้เดี๋ยวต้องรอดูราคาที่เขาขายหน้าร้านไอทีนะครับ ก็คือถือว่าเป็นบอร์ดเกมราคา สองร้อย อ่ะนะก็ก็ประมาณนี้ก็สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเรื่อง component สำหรับผมถือว่ากลางๆอ่าถ้าเทียบกับราคาเนาะเรื่อง gameplay นะครับ gameplay เนี่ยอย่างที่เห็นว่าเฮ้ยเป็นกล่องเล็กใช่ไหม setup ง่าย สอนง่าย แต่เล่นไม่ง่ายเกมหมอนี่เล่นไม่เคยง่ายสักเกมเกมของตาแดเรียลนะครับตั้งแต่ Overbook แล้วนะครับ คือ Overbook อ่าผมรีวิวไปแล้วก็ลองไปหาดูได้ ซึ่ง Overbook เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าเฮ้ย step การเล่นมันง่ายมาก มันสอนง่ายมาก แล้วก็แต่อย่างที่บอกว่ามันตึงมากๆ ยิ่งไปหลังๆ มันจะยิ่งตึง เกมนี้เช่นเดียวกันเหมือนตอนนี้ชอบทำเกมให้หลังๆตึง คือแรกๆเหมือนหลอกหลอกให้เราตายใจว่าเฮ้ยเกมมันชิวๆแต่พอไปเรื่อยๆมันจะเริ่มแบบยึดพื้นที่เริ่มหาที่ลงยากเริ่มแต่แบบทุกครั้งเราต้องบังคับลงแต่กูอยากลงนี้กูจะลงข้างไหนดีว่าอะไรเงี้ยก็เป็น puzzle ที่ดีมากๆเลยอ่าแต่ผมแอบไม่ชอบตรงที่เรามีแค่สอง choice อ่ะผมรู้สึกว่าเออถ้าจั่วสามได้เล่นมันน่าจะมันอย่างนี้มันน่าจะแบบเลือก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 ทางลงได้มากกว่านี้ทำให้เรากำหนดอะไรได้มากขึ้นกว่านี้ แต่ตามสไตล์ของดีไซเนอร์ครับคือเกมนี้อ่าดีไซเนอร์คนนี้ก็ชอบแนว puzzle แนวบีบบังคับแบบว่ากูมีแค่นี้ลงให้มันดีที่สุดคือหา มันไม่ใช่ข้อเสียไม่ข้อเสียมันขึ้นอยู่กับ taste ของดีไซเนอร์เขาแหละว่าเขาชอบที่จะบีบบังคับ action เราขนาดไหนอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปคือเกมที่มันอิสระเกินไปมันก็ไม่สนุกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรให้บีบบังคับให้เราคิดเดี๋ยวนั้นว่า best solution หรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดตอนนั้นนะคืออะไรนะครับ นั่นคือจุดเด่นการเล่น puzzle นะสำหรับผมนะครับ เพราะนั้นครับเกมนี้เนี่ยเห็นกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยคือตึงนะครับตึงเกมตึงในราคา สองร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นอีก category ใหม่นะปกติแล้วเนี่ยกล่องเล็กๆเนี่ย ผมขอยกตัวอย่างของสยามบอร์ดเกมแล้วกัน ซึ่งเขาก็เป็นสปอนเซอร์ผมมาบ่อยแล้วนะครับเขาก็มีซีรีส์กล่องเล็กของเขาพวกคาริบาอะไรพวกนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกเกมเนี่ยจะเป็นเกมแบบ Family ไม่ก็ปาร์ตี้หรืออย่าว่าแต่เกมของอ่า อย่าว่าแต่เกมของสยามเนี่ยก็คือพวกเกมฝรั่งหลาย ๆ เกมเนี่ยก็กล่องเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็น Family กับปาร์ตี้แล้วส่วนใหญ่ไม่ก็เกมเด็กไปเลย แต่เนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็น เป็น category ใหม่นะครับที่ไม่ค่อยมีใครทำก็คือ เวลาคุณมีเงินแค่นี้ แล้วคุณอยากได้เกม puzzle เล่นกับเพื่อนเดี๋ยวนี้ แบบตึงๆ เล่นกับเกมเมอร์หรือเล่นกับใครที่แบบชอบ puzzle จะจัดอะเกมนี้ผมว่าโอเคเลย คือระบบที่ผมชอบคืออย่างแรกคือเรื่องการลงการ์ด ปกติแล้วเนี่ยเกมแนวนี้ puzzle แบบนี้ผมเล่นมาหลายเกมนะอ่าเป็นเกมแบบ ไม่ว่าจะเป็นเกมผมจำชื่อเกมไม่ได้เป็นธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยมีทั้งสองเกมแล้วก็จะเป็นเกมที่แบบเน้นแบบ วางแบบซ้อนทับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมานับแต้มแต่ส่วนใหญ่มันจะเล่นกับตัวเอง มันจะเป็นการ draft หรือว่าการทำ action อะไรก็ตามแต่การ์ดเนี่ยมันก็จะมาเรียงเป็นของเรา แล้วก็นับแต้มของเราดูว่าเฮ้ยเราได้กี่แต้มแล้วก็วัดคนอื่น แต่อันเนี้ยมันจะเป็นการวางตรงกลางก็คือว่า เราจะ fight กันตรงกลางนี่แหละใครวางอะไรมาคนอื่นก็สามารถวางเพื่อขัดได้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยเรื่อง player interaction มันดีมากๆอ่าเรื่องการขัดกันอ่าเรื่องจังหวะขัดกันเรื่องแบบมีเรื่องการเจ็บใจให้เกิดขึ้นตลอดทั้งเกม อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ player interaction เกมนี้ดีคือการที่ใบหนึ่งเนี่ยมันมีถึง สอง สี และบางทีมันอาจจะไม่ใช่สีเราด้วย ผมว่านี่น่าจะเป็น aspect ของทางดีไซเนอร์เขาที่ให้จั่วแค่ สอง ใบก็พอ เพราะมันจะมีโอกาสที่เราจะจั่วไม่ได้สีเราเลยและเราต้องลง แต่แต่ในสุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ต้องลงทุกใบอยู่ดี เพราะว่าเกมนี้จะจบเมื่อการ์ดทุกใบหมดนะครับทำให้ทำให้มันจะเกิดการ negotiation มันจะเกิดการเจรจา มันเกิดการคิดแค้นเจ็บใจ ซึ่งมันจะเป็นความสนุกในเกมปาร์ตี้หลาย ๆ เกม การคิดแค้นเจ็บใจเนี่ยอย่างเช่น ไอ้เคียเนี่ยมึงทำกูเนี่ยมึงบอกกูเนี่ยมึงมาแย่งตรงนี้กูกูจะให้มึงอะไปอยู่โดดๆอะไรเงี้ยแล้วเฮ้ยเนี่ยสีเหลืองไม่เคยทำกูเลยกูขอเอาช่วยสีเหลืองแล้วกันให้มาแข่งกับมึงให้แทนที่สีมึงจะได้แต้มนะให้สีเขียวจะได้แต้มให้สีเหลืองได้แต้มแทนอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเกิดอารมณ์นี้ในตัวเกมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆนะครับ ตรงนี้และมันเป็นมันคือมันมีเขาเรียกอารมณ์ปาร์ตี้แต่มาในแบบความคิด puzzle ที่หนักเท่า Overbook อ่ะ ใครบอก Overbook เบาผมไม่เชื่อ คือ Overbook เนี่ยมันมันเขาเรียกอะไรวะ มันสอนง่าย แต่มันไม่ได้เบา มันเหมือนโนวาลูน่าที่สอนง่ายแต่ไม่ได้เบา คือแม่งคิดหัวหัวระเบิดนะครับผม เกมนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่มันไม่ได้ถึงขนาดหัวระเบิดขนาดนั้น แต่ก็ผมเชื่อได้ว่าเกมเมอร์หลาย ๆ คนน่าจะถูกใจกับ puzzle แบบนี้นะครับ ตอนแรกต้องบอกว่า อ่าผม แอบ look down มานิดหนึ่งเกมนี้นะครับ แอบรู้สึกว่าเฮ้ยเกมอะไรมาอีกแล้ววะ มันดูง่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าผมโดน artwork ตัดสินกับ component อะไรเงี้ย เพราะว่าผมจะให้ความสำคัญกับพวกตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย artwork เกมนี้ถือว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบความแบบ เป็น แปด บิต แล้วก็ มันมันไม่ใช่คือผมชอบเสพศิลปะผมชอบเสพไอเดียอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอ่า artwork เนี้ยไม่ได้ทำให้ผมเสพสมอะไรมาก แต่ก็เป็นเกม puzzle อีกเกมหนึ่งที่ระบบดีมากอ่านี่กล้าพูดเลยดีมากนะครับ แล้วก็เป็น category ที่แบบ เฮ้ย สองร้อย บาทได้ puzzle หนักหัว ปกติ สองร้อย บาท คุณจะซื้อ puzzle หนักหัวส่วนใหญ่ก็กองเป็นพันถูกไหมอ่าหลาย ๆ เกมขี้เกียจยกตัวอย่างแหละนะครับ อีกอันหนึ่งที่ นิดหนึ่งเป็นข้อเสียนิด ๆ เล็ก ๆ เลยคือการ์ดเริ่มต้นครับ อ่าการ์ดเริ่มต้นนี่คือการเริ่มต้นอย่างที่บอก random มาได้ใช่ไหมแต่หลังการ์ด นี่หลังการ์ดทั่วไป เหมือนกัน กลายเป็นว่า ถ้า คนเล่นใหม่หรือคนไม่รู้หรือคนที่ไม่ได้แยกการ์ดไว้มันก็จะอยู่รวมถูกไหมทำให้เวลาเราจะเล่นแต่ละเกมเนี่ยเราก็ต้องมารื้อเอออยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าไหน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 อ่ะเจอแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วมันต้องหามาสองใบ ซึ่งมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าหลังด้านหลังมันจะเป็นอาจจะเป็นสีแดงถูกไหมการเริ่มต้นคือสีแดงอะไรเงี้ยเราแค่พลิกพรั่วแล้วก็เอ้ยมีสีแดงหยิบออกมา เพราะว่าอันนี้มันมันเหมือนแบบ layout อะไรมันจะเหมือนกับการ์ดทั่วไปหมดเลยแค่ไม่มีรูปคนแค่นั้นเองทำให้บางทีมันเกิดการตาลาย แล้วก็หายากแต่ก็การ์ดไม่ได้เยอะอะคือมันมันเป็นแค่ปัญหา พวกผมเป็นคนขี้แบบขี้หงุดหงิดอะไรกับพวกนี้นะครับแต่แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยการ set up นะครับ เพราะฉะนั้นครับ การเมืองจิ๋วๆ Political Mess ครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกม recommend ครับ ใครที่หา puzzle หนักหนักในราคาถูก เกมนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนแล้วที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยก็มักจะท้อกับราคาบอร์ดเกมเนาะเพราะพอตอนแรกไม่รู้ราคาไงเพิ่งเล่นเพิ่งเข้าร้านบอร์ดเกมเจอราคาทีปึ้งโอ้โห Werewolf พันหนึ่ง ปึ้งคูปหกร้อยอะไรเงี้ยครับคือแต่ละอันมันห้าร้อยขึ้นหมดเลยนะครับ ซึ่ง ผู้เล่นใหม่ที่เป็นแบบเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยห้าร้อยขึ้นมันคือแพงนะ แต่เกมนี้เนี่ยคือมันมันผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้ ผู้เล่นเก่าก็สนุกและราคาแค่ สองร้อย บาทเองเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ขอพูดขอบคุณอีกทีก็คือ Wise Box แล้วก็ Board Game Academy นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบครับคลิปคอนเทนต์ของผมก็สามารถกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้นะครับ หรือใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคอนเทนต์เนี่ยก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกได้ แล้วก็ เราเนี่ยก็จะพยายามหาของ Exclusive ให้คุณตลอดเวลานะครับ จะพยายามนะครับบางทีอาจจะไม่มีเลย <laughs> ก็ขอโทษด้วยถ้านานๆมาที แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจากกันไปนะครับ เดี๋ยวจะมีแจกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การเมืองจิ๋วๆ Political Mess นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็แชร์คลิปนี้ผ่านทาง Facebook นะครับ โดยที่ต้องผ่านทาง Zemaki Gaming Facebook นะ ถ้าเกิดว่าแชร์โดยตรงจาก YouTube เนี่ยผมเช็คไม่ได้หรือไม่อาจจะเช็คได้แต่ผมเช็คไม่เป็นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้เนี่ยไปลง Facebook ผมอีกที Zemaki Gaming นะ แล้วก็เอาตรงนั้นนะแชร์ไป แชร์ปุ๊บเนี่ย ให้เขียนด้วยว่าอยากได้เกมนี้เพราะอะไรอ่าอยากรู้เหตุผลครับ อยากได้เกมนี้เพราะอะไรนะครับ เขียนไปเลยอยากได้เกมนี้เพราะตุ๊ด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 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดี ไม่สุ่ม ผมจะหาคนที่ผมถูกใจนะครับสองรางวัล แล้วเดี๋ยวอีกรางวัลหนึ่งเนี่ยผมจะให้กับ คนที่เป็นสมาชิกผมแล้วกันนะครับ ที่เขาอุตส่าห์เสียเงินมาแล้วนะครับผมก็มีทั้งหมดสามรางวัลนะนะครับ ก็อยากรู้เหตุผลของทุกคนว่าเอ้ยฟังรีวิวผมแล้วเนี่ยรู้วิธีแล้วเนี่ยทำไมถึงอยากได้ ตัวนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม